บทเรียนของอุบลราชธานีก็จะเป็นพื้นที่อีกอย่างหนึ่งน้ำท่วมหนักปีหกสองครับหนักท่วมถนนวารินอุบลผ่านไปผ่านมาไม่ได้มีปัญหาว่าพอน้ำท่วมแล้วเนี่ยรถจอดไม่ได้ที่บ้านเขาก็มาจอดกันอยู่ทางนะครับปรากฏมีขโมยครับ
อืม อืม ค่ะ
มันมี Open Chat ขึ้นมามันก็คงคิดว่าเป็นเหมือนกับพันทิปสมัยใหม่ใช้ชื่อว่าเตือนภัยพิบัติอุบลราชธานีเรียกว่าเป็นปัญญารวมหมู่มาช่วยกันวิเคราะห์
อืม
ก็เลยทำให้เกิดการเตือนภัยอะไรต่างๆมากมาย
เคยมีการเรียกว่าน้ำท่วมเนาะอยู่บ่อยๆเลยที่อุบลราชธานี แต่ว่ามันมีการจัดการค่ะที่น่าสนใจในแง่ของทางภาคประชาชนเนาะโดยสื่อมวลชนท้องถิ่นเนี่ยก็เข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องนี้บ้างด้วยนะคะก็เลยอยากจะแบบว่าเอาประสบการณ์ตรงนี้มาถ่ายทอดกันดูนะคะว่าในทุกๆพื้นที่เลยที่จริงๆแล้วประสบปัญหาในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยควรจะทำอะไรแบบไหนอย่างไรนะคะเราจะได้พูดคุยค่ะกับคุณสุชัยเจริญมุขยนันท์สื่อมวลชนท้องถิ่นจากอุบลราชธานีสวัสดีค่ะพี่สุชัยคะ
สวัสดีครับพี่สมจิตต์ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่คะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าประสบการณ์ที่เคยทำนะที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วมันได้ผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คืออยากจะบอกว่าแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าบทเรียนของอุบลราชธานีก็จะเป็นพื้นที่อีกอย่างหนึ่งน้ำท่วมหนักปีหกสองครับหนักท่วมถนนวารินอุบลผ่านไปผ่านมาไม่ได้
อืม อืม
ตอนปีหกสามเนี่ยสถาบันพระปกเกล้าได้จัดเวทีสรุปบทเรียน
อืม
สามเวทีใหญ่เลยเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาผมนี่โชคดีได้ไปถ่ายทอดสดดำเนินการถ่ายทอดสดทุกเวที
อืม
แล้วเห็นปัญหาร่วมอยู่หนึ่งปัญหาคือปัญหามีมากมายนะครับ
ค่ะ อืม
ปัญหาร่วมอยู่หนึ่งปัญหาคือการเตือนภัยของเราล้มเหลว
อ่า
การเตือนภัยของเราล้มเหลวก็เลยคิดว่าเราเป็นสื่อท้องถิ่นนะครับสื่อสาธารณะท้องถิ่นที่อยู่กับอุบลมายาวนานตั้งแต่น้ำท่วมปีสี่ห้าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เออเราจะทำยังไงตอนนั้นมีเครื่องมือชื่อ Open Chat ของ ไลน์
อืม
ไลน์ Open Chat นี่ก็จะสามารถ ระดมคนเข้ามาได้มากมายแล้วก็จะเป็น Anonymous คือแต่ละคนเข้ามาเนี่ยจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ในนิสัยคนไทยบางที <laughs> ถ้าหากว่าเปิดเผยตัวตนนะครับบางทีอาจจะไม่กล้าพูดอะไรนะแต่ถ้าเป็น
อืม
Anonymous ไม่รู้ว่าคุณคืออะไรเนี่ยก็อาจจะอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดในเบื้องต้นนะครับแต่ก็มีคนกลัวอยู่ว่าคนที่เคยทำสื่อแบบปกติมาก็โอ้โหถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็มา
อืม
fake news อะไรวุ่นวายเลยสิใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อ พอพอมีการจัดสรุปบทเรียนเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันมี Open Chat ขึ้นมามันก็คงคิดว่าเป็นเหมือนกับพันทิปสมัยใหม่
อืม
เหมือนกับเป็นพันทิปสมัยใหม่เพราะทุกคนนี่มี ไลน์ ก็เลยเปิด Open Chat นี้ขึ้นมา แล้วก็ ใช้ชื่อว่าเตือนภัยพิบัติอุบลราชธานีโดยในเนี้ยเราในฐานะสื่อเราก็ได้ติดตามแล้วก็รู้ว่าข้อมูลมันเป็นยังไงน้ำจะมาทางไหนจะมาทางชีจะมาทางมูลต่างๆแล้วก็เอารวบรวมความรู้ของข้อมูลเราเผยแพร่ด้วยและนอกเหนือจากนั้นเราก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดอุบลผ่านเพจของเราที่มีอยู่อุบลคอนเน็กแล้วก็สื่อต่างๆทั้งเพจทั้ง
อืม
YouTube ทั้ง Facebook อะไรต่างๆเนี่ยก็ ใครที่สนใจมา
อืม
หัวใจอย่างหนึ่งนะครับพี่สมจิตครับคือเราไม่เชิญมั่วซั่วนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าไปเจอใครหรือว่าเข้าไปงานที่ไหนมีคนเยอะๆอ้าวช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยช่วยกันมาเข้ามาใน Open Chat นี่หน่อยจะไม่มีแบบนั้น
อืม
เวลาเผยแพร่ไปทางเพจก็บอกว่าใครที่สนใจเรื่องนี้สนใจเรื่องน้ำท่วมสนใจเรื่องภัยพิบัติต่างๆค่อยเข้ามา
อืม
คุณจะเข้ามาก็เข้ามาคุณจะออกไปเมื่อไหร่คุณก็ออกไปไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรตายตัวเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็คือเฉพาะคนที่สนใจจริงๆครับ
อืม
นี่เป็นหัวใจสำคัญนะครับเมื่อเขาสนใจแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเกิดความมหัศจรรย์หลายอย่างครับพี่สมจิตครับคนที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับแต่ติดตามเรื่องของอุทกภัยมาตลอดแล้วก็ติดตามศึกษาหาความรู้เรื่องการพยากรณ์อากาศ
อืม
แล้วเขาก็แบบชาวบ้านเนี่ยแต่ว่าเอาข้อมูลอ้างอิงของทางการนะครับในเรื่องแบบจำลองเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามา
อือฮึ
แล้วบอกก่อนล่วงหน้าอะไรต่างๆแม่นยำหมดเลยครับแม่นยำแล้วนอกเหนือจากนั้นคนนู้นมีจิ๊กซอว์ตรงนี้คนนี้มีจิ๊กซอว์ตรงนั้นมานั้นพอปีหกห้าครับน้ำท่วมใหญ่อุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สมาชิกได้ระดมกันแต่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นข้อผิดพลาดอีกนะครับคือเก็บบทเรียน
อืม
บทเรียนเราเยอะเหลือเกินครับจนจะไปเรียกว่าเรียนระดับด็อกเตอร์แล้วนะครับ
อืม
ในตอนปีหกห้านี่ก็มีข้อผิดพลาดของทางการอยู่อย่างหนึ่งก็คือรับรองเลยว่าปีนี้น้ำท่วมไม่เกินปีหกสอง
อืม
ท่านผู้ว่าเอ่ยปภเอ่ยอะไรเนี่ยประกาศนะครับเราฐานะสื่อเราก็ประกาศตามทางการนั่นแหละครับก็ปรากฏว่าเลยทะลุปีหกสองขึ้นไปตรงนี้เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งเพราะว่าเราการติดตามมาโดยตลอดเนี่ยนะครับว่าแต่ละวันน้ำจะมาแบบไหนอย่างไรเนี่ยทำให้ประชาชนรู้ได้มากขึ้นว่าตัวเองจะต้องไปดูเว็บไซต์ไหนจะต้องวิเคราะห์อย่างไรและทุกคนก็มาเรียกว่าเป็นปัญญารวมหมู่มาช่วยกันวิเคราะห์
อืม อืม
ก็เลยทำให้เกิดการเตือนภัยอะไรต่างๆมากมายและปีหกห้าถึงแม้ว่าการเตือนภัยจะยังล้มเหลวนะครับแต่การช่วยเหลือกันในนี้เนี่ยจะมีหน่วยราชการเข้ามาโดยที่เราไม่ได้บังคับนะครับเราจะไม่มีบอกว่าเอาปภเข้ามาซิอุตุเข้ามาซิเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็นข้อมูลแบบล้นหลามครับข้อมูลแบบดูไม่รู้เรื่องหรือข้อมูลตัวหนังสือเยอะๆ
อืม อืม ค่ะ
เราก็จะกลั่นกรองเปลี่ยนภาษาราชการให้เป็นภาษาราษฎร
อืม
นั้นก็เป็นทางข้อมูลจากทางการนั่นแหละแต่ว่ามาย่อยให้ชาวบ้านเข้าใจได้ง่ายๆมากยิ่งขึ้นแล้วนอกเหนือจากนั้นในปีหกห้าเนี่ยก็มีการ
อืม
เรียกว่าประสานงานกันจังหวัดเนี่ยจะมีการประชุมเขาเรียกว่าวอร์รูมกันทุกๆเช้าและหลังวอร์รูมผมก็ขอว่าเอางี้ขอชาวบ้านที่มีประสบความเดือดร้อนหรือคนที่อยู่ใน
อืม
Open Chat หรืออยู่ต่างๆเนี่ยเราไลฟ์สดไปพร้อมกันแล้วก็หลังประชุมเนี่ยผมขอชาวบ้านเข้ามาถามเป็นช่วงราษฎรถามราชการตอบ
อืม อืม อืม
และสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ทันทีเลยครับเพราะชาวบ้านก็จะบอกว่าโอ๊ยตรงนั้นจุดนี้จุดนี้จุดนั้นมีเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้
อืม อืม มันคือ
ส่วนเรื่อง Fake News ครับส่วนเรื่อง
ค่ะ
Fake News นี่น้อยน้อยมากครับเพราะว่าเขาจะดูแลกันเองครับ
อืม อืม
ที่เราเคยบอกว่าสื่อมวลชนเราจะดูแลกันเองใช่ไหมครับพี่สมจิตครับมาเนิ่นนานแล้วก็ดูแลกันเองไม่ค่อยได้สักทีนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าประชาชนเขาดูแลกันเองนะคือถ้าหากว่าคนแหลมเข้ามาว่าเฮ้ยอันนี้เป็นข้อมูลเท็จปั๊บจะมีคนเข้ามาโดยที่เรายังไม่เห็นเลยด้วยซ้ำไปนะครับเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่นะ
อืม อืม
อ่าแล้วก็ช่วยกันท้วงติ่งอ๋ออันนี้ผมก็บอกอ่าลบนะครับคือเราจะไม่ลบให้นะแต่คุณลบเถอะข้อมูลนี้มันไม่ใช่ข้อมูลจริง
อืม อืม
ก็มีเป็นแบบนี้ครับพี่สมจิตครับ
มันก็คือเหมือนเป็น
นี่คือแบบสั้นๆ
ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จริง ๆ แล้ว ก็คือทำให้ทั้ง เอ่อ ประชาชนเข้ามา เอ่อ มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาด้วย แล้วก็ราชการก็ได้รับฟังตรงไปจากทางประชาชนต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ใช่ไหมคะ ทีนี้หลังจากที่เราทำมาแบบประมาณหลายปีแล้วเนาะ ถ้าเท่าที่ฟังเนี่ยน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช่ไหมคะที่หกสิบสาม
หกสิบสามปีหกสามสรุปบทเรียนครับ
อ่าสรุปบทเรียน ทีนี้หลังจากที่เราทำมา ไอ้ตรงเนี้ยมันถูกนำข้อมูลต่าง ๆ ที่เราได้เนี่ย มันถูกนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานียังไงบ้างไหมคะ?
โอ้เป็นประโยชน์แน่นอนครับเป็นประโยชน์เยอะมากก็คือหนึ่งการสะท้อนปัญหานี่เรื่องธรรมดาแหละนะครับเรื่องเบสิกเลยคือพอสะท้อนปัญหาปั๊บถ้ามีหน่วยราชการในนั้นดูแลอยู่เขาก็จะไปดำเนินการให้เลยแต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่บังคับให้มานะครับไม่มีผมจะส่งต่อในฐานะสื่อบอกอ้าวชาวบ้านเขาเขาบอกมาแบบนี้นะก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะช่วงฉุกเฉินช่วงเร่งด่วนที่น้ำกำลังท่วมเนี่ยตอนนี้จะมีเรือเข้าทางไหนอะไรยังไงเนี่ยคนก็จะรับทราบแล้วนอกจากนั้นก็จะมี
อืม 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 อืม
การผิดพลาดการสื่อสารผิดพลาดของราชการชาวบ้านเขาก็จะดูเอ้ยวันนี้ตัวเลขผิดพลาดนะ
อืม
วันนี้ตัวเลขของชลประทานผิดพลาดเว้ยผิดพลาดออกมาแล้วเราก็บอกเอาชลประทานโอ้ขออภัยผิดพลาดจริงๆคือคนเราก็มีนะมันตามันลายนะครับ
อืม
<laughs> ข้อมูลมันเยอะเหลือเกินแม่น้ำมูลแม่น้ำชีข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าสัญลักษณ์
อืม
ใช้สัญลักษณ์ที่ชาวบ้านไม่ชอบอย่างเช่นสถานีของสถานีน้ำเนี่ยแต่ว่าเขาใช้สัญลักษณ์เหมือนกับนิวเคลียร์เป็นรูปนิวเคลียร์ชาวบ้านก็สะท้อนมาว่าเอ๊ะพี่ครับไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้มันมีนิวเคลียร์นะแล้วคนดูมันจะเข้าใจผิดไหมโอ้ทางชลประทานก็เปลี่ยนให้เลยครับ
อืม อืม อืม
เปลี่ยนให้เลยนี่เป็นการที่การร่วมมือกันเขาเรียกว่าบูรณาการระหว่างชาวบ้านกับหน่วยงานราชการอันนี้คือยกตัวอย่างบางบางบางอย่างเท่านั้นนะครับหรือว่ามีเวลามีผู้ป่วยการประสานหาเตียง
อืม อืม
หาผู้ป่วยอะไรเนี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วเนื่องนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็สื่อส่วนกลางเนี่ย
ค่ะ
มีมาแทรกอยู่ในนี้ด้วยผมก็ไม่ทราบว่ามายังไงนะครับ
อา อืม
แล้วพอเขาเห็นเรื่องประเด็นนั้นประเด็นนี้เขาเอาไปออกสู่ส่วนกลางครับออกช่องใหญ่
อืม
สื่อส่วนกลางกระแสหลักเลย
ค่ะ
แล้วก็สามารถประสานงานช่วยชาวบ้านได้แบบรวดเร็วมากเวลาออกสื่อกระแสหลักนี่มันช่วยได้รวดเร็วมากเลยนะครับ
อืม อืม
คือเอายกตัวอย่างก็ได้นะครับพี่สมจิตครับนี่เราจะคุยกันถึงกี่โมงฮะเราสั้นๆนะ
ค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะ ๆใกล้
อันนี้ยกตัวอย่างประโยชน์อย่างหนึ่งนะที่พี่สมจิตถามถึงประโยชน์เนี่ยนอกจากพื้นฐานว่าสามารถแก้ปัญหาได้เวลาเขาร้องมาเนี่ย
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็จะมีชาวบ้านที่มีปัญหาว่าพอน้ำท่วมแล้วเนี่ยรถจอดไม่ได้ที่บ้านเขาก็มาจอดกันอยู่ทางนะครับปรากฏมีขโมยครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
มาลักเอาขโมยน้ำมันขโมยโน่นขโมยนี่เขาก็แจ้งไปที่ต่างๆเนี่ย ไม่มีใครสนใจเลยครับ
อืม
ไม่มีใครสนใจเลยแล้วก็ทางสื่อกระแสหลักนี่เห็นตรงนี้ก็เลยเอา ออกไปออกอากาศแล้วก็
อืม
สัมภาษณ์ชาวบ้านผลปรากฏว่าวันนั้นนะครับ หัวกระไดไม่แห้งเลยครับ
อืม
คน <laughs> ทั้งตำรวจมาครับตำรวจยกโขยงกันมาเลยครับตั้งตู้แดงตรงนั้นเลยผู้ว่าโทรหาชาวบ้านโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
สามารถจับโจรจับคนร้ายได้นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พึ่งที่ที่อาจจะคิดเร็วๆได้ตอนนี้ครับพี่สมจิตครับ
อืมค่ะ สุดท้ายถ้าอยากจะให้ทางคุณสุชัยลองสรุปให้หน่อยว่า ถ้าเกิด เอ่อ ส่วนกลางเองนะ หรือรัฐบาลเองเนี่ย อยากจะทำในลักษณะแบบเนี้ย ที่มันเริ่มต้นอาจจะอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหม แต่ว่าในแง่ของระดับประเทศหรือการแก้ปัญหาเนี่ย เขาควรที่จะต้องทำอะไรยังไง ในมุมของคุณสุชัยคะ
ผมว่าหลักการสำคัญคือปัญญารวมหมู่ครับที่ผ่านมาเราอาจจะทำการแก้ปัญหาแบบพ่อรู้ดี
ค่ะ อืม
ก็คือหัวหน้าส่วนราชการรู้ดีรัฐมนตรีรู้ดีนายกรู้ดีจริงๆไม่รู้ดีหรอกครับเพราะรายละเอียดของชาวบ้านเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะแต่ถ้าใช้ปัญญารวมหมู่คือปัญญาของชาวบ้านปัญญาของราชการร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยหลักการนี้นะครับจะเป็น
อืม
Open Chat จะเป็นอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยมันก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วตรงประเด็นเรียกว่าร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบเป็นปัญญารวมหมู่ครับพี่สมจิต
อืม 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 ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ได้ความรู้มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ